อ่ะคำถามข้อต่อไปจากคุณลิตเติ้ลโอ๊กนะครับบอกว่าเห็นแต่โรสดูมีความสุขในทุกวันแถมยังแบ่งปันเผื่อให้คนรอบข้างได้ยิ้มไปกับโรสด้วยอย่างนี้เลยอยากรู้ว่าโรสมีวิธีการจัดการกับเจ้าความเหงาและความเศร้าอย่างไรคะ
เวลาเหงาก็โทรหาเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนเก่าที่เราไม่ได้คุยมานานแล้วหรือว่าแบบ
ฮะ
โทรนัดไปกินข้าวอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ ง่ายๆก็เนี่ยเล่นเน็ตคุยกับแฟนคลับ เพราะว่าแฟนคลับจะแบบ
อืม
ไม่รู้ทำงานอะไม่
ทำให้เรายิ้มได้
ไม่คือไม่รู้ทำงานอะไรกันถามอะไรไปตอบทันทีเลยอะ ไม่ว่าจะถามเมื่อไหร่ก็ตามแบบเออมันนี่มันเหมือนแบบ call center twenty-four hour อะคือแบบ
ได้หมดตลอด
เอออะไรยังไงปุ๊บเออกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันไม่เหงานะมันสนุกดีนะเออ
เออเออ อ่ะโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ไม่ค่อยมี feel นี้มีบ้างแต่ไม่มาก
ใช่มีบ้างมีบ้าง
เนาะ อ่า
ให้ทายว่าเพลงอะไร
ดูอย่างอ่ะปรบมือให้โรสหน่อย สวยอะเพลงเนี้ย
ทนอยู่ ในความกังวล ไม่รู้ ทางออก บางสิ่ง จะบอกตรงๆก็ช้ำใจความผิด ที่ตัวเราเองสร้างไว้ ยิ่งใหญ่ เธอคงจะ ลังเลใช่ไหมเธอรู้ เธอบอกว่าฉันนั้นมีรักไม่โปร่งใส หัวใจ ฉันมี แค่เธอ เขาก็ยังรักฉันอยู่เสมอไม่อยากตัดสินใจ เจลองได้แล้วท่อนเนี้ย ไม่รู้จะเลือกใคร จะหันไปทางใด ก็มีแต่ความรักดีๆให้ฉัน ถ้าเสียคนหนึ่งไป ฉันคงใจหายเหมือนกันจะทำท่าก็ได้ค่ะ แต่ถึงจะเลือกเธอ หรือจะเลือกเขา ก็ปวดร้าวในใจเท่ากัน ก็ความรักที่เธอ และเขามีให้ฉัน มันแสนจะดีจนวันนี้ไม่อยากจะเลือกใคร ใครดีอ่ะเจ๊ระหว่างใครกับใครดีอ่ะ
ต้องหาแถวนี้แหละ เอ๊ะมีสบตาด้วยนะ <laughs> อะไรอ่ะ
โปร่งใส หัวใจ ใช่มี แค่เธอ เขาก็ยังรักฉัน อยู่เสมอไม่อยากตัดสินใจ ไม่รู้จะเลือกใครเธอหันไปทางไหนก็มีแต่ความรักดีๆให้ฉัน เธอเสียคนหนึ่งไป ฉันคงใจหายเหมือนกัน แต่ถึงจะเลือกเธอ หรือจะเลือกเขา ก็ปวดร้าวในใจเท่ากัน ก็ความรักที่เธอ และเขามีให้ฉัน มันแสนจะดีจนวันนี้ไม่อยากจะเลือกใคร มีเทคสองด้วยนะคะ ถูกละ เธอ ไม่จำเป็นต้อง อ้าวผิดเลย หากเธอจะไป ก็ไปเงียบๆก็พอ แค่อยากจะขอ ให้เธอไม่ต้องพูดคำไหนต่อ เพราะไม่ทำให้ดีขึ้นเลย เธอ ไม่จำเป็นต้องห่วง ไม่ต้องมาไม่ต้องมาถามกันนะไปฉันจะเจ็บไหม ไม่ต้องไม่ย้ำซ้ำเติมว่าฉันได้หรือไม่ คิดแล้วเหรอที่เธอ พูดมา
เอาช่วยกันแล้ว
เจ็บไหม เธอมา ได้ไง เธอว่ามันเจ็บไหม ที่ทิ้งกันไปไม่ใยดีเจ็บไหม ก็ลอง ลองเป็นคนที่ทิ้งกันดูสักที เธอจะ เข้าใจ มันไม่ทำให้ปวดใจ อย่างที่เป็น เธอ พูดว่าไปก็จบ อยากฟังเท่านี้ ไม่ต้องยืดยาวอะไร ยิ่งพูดยิ่งช้ำยิ่งทำให้คนอย่างฉันแทบตาย ไม่จำเป็นต้องมาถามเลย เจ็บไหม ถามมา ได้ไง เธอว่ามันเจ็บไหม ที่ทิ้งกันไปไม่ใยดีเจ็บไหม ก็ลอง ลองเป็นคนถูกทิ้งกันดูสักที เธอจะ เข้าใจ และไม่ทำให้ปวดใจ อย่างที่เป็น ช่วยกันร้องดังๆได้ไหมคะ ไม่ต้องอายหรอก เจ็บไหม ถามมา ได้ไง เธอว่ามันเจ็บไหม ที่ทิ้งกันไปไม่ใย ดีเจ็บไหม ก็ลอง ลองเป็นคนถูกทิ้งกันดูสักที เธอจะ เข้าใจ และไม่ทำให้ปวดใจ อย่างที่เป็น เธอจะ เข้าใจ และไม่ทำให้ปวดใจ อย่างนี้เลย สายตาที่มองฉัน ฟ้องว่าใจเธอคิดว่าฉัน มากวนใจ ไม่เคยเข้าใจกันสักที ในความหมายที่ทำไป ว่ามันคือความจริงใจ จากคนคนที่รักเธอ คนที่เธอไม่เคยคิดอะไร ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทุ่มเทอย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกรักถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เจอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ แม้เธอไม่เคยรู้ ฉันก็จะรอจนกว่าฟ้าจะดลใจ ให้เธอเปลี่ยนแปลงในท่าที และมีฉันข้างในใจ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล อย่างตอนนี้ที่ฉันเป็น ทำอะไรก็ดูไม่เข้าตา ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทุ่มเทอย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกรักถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เธอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ ชอบอู้ท่อนสุดท้ายนะคะ ลองได้เปล่า ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทุ่มเทอย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกรักถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เธอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ
โอ้ยเพราะจังเลยชอบ
ชอบเนาะพี่หนึ่งเขาเก่งเนาะ อ่ะเพลงสุดท้ายนะคะเพลงนี้ ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกินมีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ โอ้ จะอู้อีกแล้วนะ ดังๆนะ เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะจังเลยเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคื เธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
จบสวยมาก แล้วจบเพลงที่มีความหมายดีมากที่คิดว่าโรสกับแฟนคลับจึงได้รักกันแบบเหนียวแน่นขนาดนี้
ค่ะและนี่ก็เป็นช่วงท้ายแล้วนะคะของกิจกรรมพิเศษดีๆในวันนี้ของพี่โรสศิรินทิพย์ของเรานะคะกับกิจกรรมถามมาได้ไปนั่นเองนะคะ นี่นะคะ นอกจากบรรยากาศจะชิลๆแล้วนะคะ ตอนนี้แฟนคลับของพี่โรสค่ะกำลังมารุมมาตุ้มถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีการให้ถ่ายรูปโพลารอยด์แบบตัวต่อตัวค่ะเรียกได้ว่าแนบชิดสนิทเกาะติดชิดไหล่พี่โรสนะคะโอ้โหตัวเป็นๆกันเลยละค่ะนี่ดูดิ แย่งกันเต็มที่เลยอ่ะเดี๋ยวไปขอตัวไปแย่งกับเขากันก่อนนะคะ เดี๋ยวไม่มีรูปค่ะไม่อินเทรนด์นะคะ
เจ็บไหม เธอมา ได้ไง เธอว่ามันเจ็บไหม ที่ทิ้งกันไปไม่ใย ดีเจ็บไหม ก็ลอง ลองเป็นคนถูกทิ้งกันดูสักที เธอจะ
ต้องถามเลยวันนี้นี่แบบว่าโอ้โหลากยาวกันมาแล้วมีทั้งแบบว่าความสุข ซึ้งประทับใจความสนุกสนานค่ะ รู้สึกยังไงบ้างกับงานวันนี้ ถามมาได้ไป
แฟนคลับเขาได้แบบได้ได้คุยกับเราแล้วก็ได้ได้ฟังคำตอบบางอย่างที่เขาก็ไม่เคยรู้อะเนาะเออได้ถามอะไรแปลกๆมาอะไรเงี้ยก็สนุกนะแล้วก็ได้ร้องเพลงกับเจ๊แหม่มด้วยอะสนุกอะรู้สึกแบบ รู้สึกมันเป็นอะไรที่ นานๆทีจะได้ทำอะไรแบบเนี้ยเออแล้วก็อย่างที่เจ๊แหม่มบอกไม่เหมือนมาทำงานเลยอะ เหมือนมาเที่ยวเที่ยวใช่หาเพื่อน
เจ๊แหม่มมาคะเป็นไงบ้าง
สนุกดีครับก็นั่นแหละครับน่ารักคือคือเราเป็นคนดูแลแฟนคลับเหมือนที่โรสเขาเขาดูแลแฟนคลับเขาอะเพราะฉะนั้นเราจะมีอารมณ์เดียวกันคือมันประทับใจคือแฟนคลับของโรสกับแฟนคลับของเราอะคงไม่ต่างกันหรอกเพราะว่าเราเป็นดีเจเราก็เปิดเพลงของโรสใช่ไหมเขาก็ต้องฟังวิทยุกับเพลงของโรสและอีกอีกหลายๆศิลปินอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ มันดีมากนะเราอยากจะให้มีแบบกิจกรรมแบบเนี้ย เยอะๆอยากให้เข้าไปถึงคนที่ที่เขาชอบเราจริงๆอ่ะแล้วดูแลความรู้สึกของเขาอ่ะแล้วเราก็จะได้พลังอันยิ่งใหญ่ในการกลับมาทำงานอย่างมีความสุขโดยที่อย่างที่โรสบอกอ่ะไม่เหนื่อยไม่เหมือนมาทำงานเราเหมือนเรามาเจอคนที่รักเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เต็มที่อืม
แต่น้องๆบางคนนี่แบบตอนนี้แบบอากาศฝนตกหนักมากอะไรเงี้ยน้องๆบางคนเมื่อกี้ถามมา พี่เขาบอกว่ามาไกลจากหัวหินสงขลาอะไรอย่างเงี้ยเลย
มีหัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจเพราะว่าแฟนคลับบางคนคือนานๆทีเขาจะได้มาเนาะแล้วเขาแบบพอเขาตอบคำถามได้เขาก็ต้องแบบ ลำบากกว่าคนที่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วอ่ะก็แบบจองตั๋วมาโน่นนี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบดีใจรู้สึกแบบรู้สึกขอบคุณนี่ที่เขายังรักเราอยู่มากขนาดนี้ค่ะ
ครั้งหน้าจะมีกิจกรรมอะไรอีกไหมโรสผู้แฟนคลับ
มีแน่นอนแล้วก็พิธีกรเราก็รู้นะว่าจะเป็นใครอ่ะ
จะเป็นจะเป็นเจ๊แหม่มต่อไหมจะเป็นเจ๊แหม่ม
ก็คงทิ้งกันไม่ได้แล้วมั้งฮะ <laughs> เรารักกันนะฮะแหมก็ก็ดีครับก็อยากจะให้คือไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ของศิลปินของเราเนี่ยนะครับก็อยากจะให้มามาเจอกันแบบนี้แล้วแล้วมันจะได้ความประทับใจมันจะได้รอยยิ้มกลับไปเราจะฟังเพลงของศิลปินคนนั้นได้อย่างมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าเราได้รู้จักกันจริงๆอืมเนี่ย
นะแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะสำหรับกิจกรรมถามมาได้ไปของพี่โรสแล้วก็เจ๊แหม่มด้วยละกันเนาะจบลงไปแล้วจบด้วยแบบว่าภาพความประทับใจของแต่ละคนนะคะ
ฮะ
ที่ได้ภาพกลับบ้านกันไปเก็บและลึกถึงความทรงจำในครั้งนี้กัน ส่วนกิจกรรมครั้งหน้านะคะป้ายจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะแฟนๆชาว gmm music ไปตะลุยกันที่ไหนนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันได้ส่วนวันนี้เราสามคนแสนสวยนะคะขอตัวลาไปแล้วค่ะ
สวยมากสวัสดี
สวัสดีค่ะ